สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ขนาด สิบ เค วี เอ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปของ Doctor Green เลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Microtek สิบ เค วี เอ นะคะสำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ ไฟเกินไฟกระชากนะคะ ใช้งานอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยหน้าแล้งนะคะ ไม่ว่าใครจะต้องการนำไปสูบน้ำใช่ไหมคะ ใช้กับปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มสเมิร์ฟปั๊มหอยโข่งนะคะ หรือว่าจะควบคุมอุปกรณ์การใช้งานต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องการแบบตัวใหญ่นะคะ สิบ K ขนาด สิบ เค วี เอ นะคะ ก็สามารถที่จะทักมาถามนะคะ แล้วก็ปรึกษากับ Doctor Green ก่อนก็ได้นะคะ ส่วนสเปคของตัวเครื่องของขนาด สิบ เค วี เอ ตัวนี้นะคะ ก็จะรองรับนะคะ ไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง เก้าสิบ โวลต์เลยนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ สามารถที่จะรองรับได้ถึง เก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึง สามร้อย โวลต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเลยเป็นแบบตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ รองรับเนี่ยได้ถึง สี่สิบห้า แอมป์นะคะ ตัวขนาด สิบ เค วี เอ นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูรีวิวนะคะ การใช้งานนะคะของลูกค้านะคะที่สั่งซื้อไปนะคะ ถ้าเกิดใครได้ติดตามนะคะเพจของ Doctor Green นะคะ เราก็จะลงแบบรีวิวนะคะ ทั้งสินค้าแล้วก็รีวิวการใช้งานจริงนะคะ จากลูกค้านะคะ ดูได้ตามรูปเลยนะคะ ก็จะมีทั้งใช้กับการเกษตรใช่ไหมคะ ใครที่ทำสวนทุเรียนอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยก็หน้าทุเรียนนะคะ สูบน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะ สูบน้ำไม่ขึ้นนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ใช้เป็นตัว Microtek ตัวนี้นะคะ ซึ่งรองรับไฟตกต่ำเนี่ยได้ถึง เก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ทางหน้าจอเนี่ยมีหนึ่งหน้าจอนะคะ แต่ว่าแสดงได้ถึงสองสถานะด้วยกันนะคะ ทั้งไฟเข้านะคะ แล้วก็ไฟออกนะคะ นี้เราก็สามารถดูผ่านทางหน้าจอได้เลย แล้วก็คุณสมบัติพิเศษเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีการระบายความร้อนนะคะ ที่เป็นแบบธรรมชาตินั่นเองนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะชอบนะคะ เพราะว่าการระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีโหลดแฝงใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยในการประหยัดไฟนะคะ ค่าไฟเนี่ยก็จะถูกด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีโหลดแฝงนะคะ แล้วก็ไม่มีพัดลมนะคะ มีการระบายความร้อนที่เป็นแบบธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ลองเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ ที่ Doctor Green นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีหลายรุ่นนะคะ ตั้งแต่ใช้สำหรับแอร์นะคะ ควบคุมเฉพาะจุดเลยนะคะ แล้วก็ มีขนาด ห้า เค วี เอ สิบ เค วี เอ นะคะ ยี่สิบ เค วี เอ นะคะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาสอบถามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ